อ่าสวัสดีด้วยครับผมแอดมิน JUMBOH GUITAR FIRE อ่านะครับเราก็จะมารีวิวนะครับ POD HD ห้าร้อย แล้วก็นี่เลยครับน้องแดงตัวนี้เลยนี่เลยครับสวยสดใส ยี่สิบสี่ fret นะครับปิกอัพนี่เรียกว่าดี <coughs> อะไรนะอ่า Duncan Design เลยโอ้โหดีมากๆ Duncan Design เห็นไหมครับนี่เลยเลื่อมมับนะครับหนึ่ง volume หนึ่ง tone selector สามทางนะครับอ่ามาฟังเสียงกันเลยนะครับอ่าแล้วก็รีวิวไปพร้อมกับ POD HD ห้าร้อย เอ็กซ์ เลยนะครับใครที่ซื้อของ JUMBOH GUITAR FIRE ก็จะรู้กันดีอยู่แล้วว่าจะต้อง set up เสียงให้อยู่แล้ว อ่านี่เป็นเสียง clean นะครับอ่ารีวิวไปพร้อมกันเลยนะครับ โอ้โหแจ๋วเลยใช้ได้เลยนะครับอ่าเสียง clean นะครับโดยปกติส่วนใหญ่ผมก็จะเล่นเป็นตัวกลางอ่าเดี๋ยวลองเปลี่ยนมาเป็นตัวบนมากนะครับ โอ้มีความคมมากๆหัวโน้ตชัดเจนใช้ได้ ใช้ได้เลยอ่ะตัวหลัง โอ้โหมีความแบบเรียกว่าทแวงทแวงนิดๆนะครับโอ้โหจัดไปได้หลายแนวกว้างๆเลย อ่ะต่อมานะครับเป็นเสียงแบบว่า clean chorus กันบ้าง ครับ ใน POD HD ห้าร้อย เอ็กซ์ เราก็จะตั้งให้แบบนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับอ่ะอันดับต่อมานะครับเป็น rhythm นี่ครับรุนแรงรวดเร็วกระชับฉับไวเหมือนผู้ใหญ่เล่น นี่เห็นไหมครับแบบนี้เลยนะครับอ่าต่อมาครับเป็นเสียงโซโล่ แน่นอนครับเสียงโซโล่ก็จะมี delay reverb นะครับโหเสียงนี่คมชัดมันได้จากปิกอัพเลยนะครับตัวนี้นี่เรียกว่าได้ปิกอัพดีเลยนะครับเนื้อไม้ก็ดีนะครับนี่ครับต่อ เขาเรียกว่าเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะไม้ต่อคอเลยอ่ะดีมากๆเหมือนพวก พี อาร์ เอส ระดับ custom เลยตัวนี้นะต่อแบบนั้นเลยครับนะคือเรียกว่าแจ๋วแจ่มจบนะครับอ่ะก็อย่างที่รู้กันนะครับซื้อของพี่ JUMBOH GUITAR FIRE นี่เลยครับมีของจริงมีของชัวร์ นี่เลยให้ดูเลยครับ เห็นไหมครับเพียบครับไม่ต้องห่วงนะครับซื้อขายกับใครก็ได้แต่ถ้าซื้อกับ JUMBOH GUITAR FIRE ต้องมีความพิเศษคุณจะได้การ set up แบบนี้แล้วแอมเทพๆแบบนี้เราก็ set up ให้คุณด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การ set up มีมาตรฐานค่อนข้างสูงเลยระดับศิลปินเล่นกันเลยนะครับ นะเพราะว่ามันออกมาจาก cab นะครับ cab ที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งตู้ที่ดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราใช้ cab ที่ดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็น Marshall หรือ Mesa ก็แล้วแต่นะครับเราจะอ้างอิงมาจากลำโพงนั้นเลยนะครับนะอ่าไม่ต้องห่วงครับซื้อของพี่ JUMBOH GUITAR FIRE ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ set up นี่ อย่างนี้เลย <laughs> เอาว่ากันไปนะครับว่ากันไปเอาโอเคใครอยากได้ POD HD ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับก็จัดไปเลยแล้วก็กีตาร์ตัวนี้ด้วยนะครับราคาหลักพันนะไม่แพงนะนี่ที่เห็นอยู่ไม่ใช่หลักหมื่นนะหลักพันลายสวยๆแบบนี้นี่เรียกว่าหูคุ้มอ่ะคือใครได้เฉพาะปิกอัพก็คุ้มแล้วถ้าคุณไปซื้อก็ตัวเท่าไหร่แล้วใช่ไหมตัว สามพัน สองตัว หกพัน เข้าไปเร็วเห็นไหมครับเออเพราะนั้นน่ะคุ้มแน่นอนนะครับอ้าวโอเคจัดไปครับ